เพื่อนๆคะ ตอนนี้แม่แอมเจอจั๋งแล้วนะคะ ก็จะอยู่ร้านนี้นะ แต่ว่าจั๋งที่เนี่ยเขาจะมีเป็น สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะ ช่วงนี้นะคะ แม่แอมนะ ก็ชอบปลูกต้นไม้มากเลยนะคะ แล้วส่วนใหญ่ต้นไม้ที่แม่แอมปลูกนะ ก็จะเป็นไม้ใบนะคะ เพราะว่าแม่แอมรู้สึกว่าเวลาแม่แอมปลูกไม้ใบเนี่ย พวกเขาจะงามมากๆเลยนะ ตอนแรกความตั้งใจอะค่ะ คืออยากจะซื้อต้นมอนสเตอร่ามาปลูกดูนะคะ แต่ว่าก็ยังหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดยังไม่เยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับต้นต้นมอนสเตอร่าเนาะ ทีนี้ก็เลยลองเปลี่ยนใจค่ะเพื่อนๆ เลยลองไปหาในส่วนของไม้ใบชนิดอื่นๆนะคะ ไปหาข้อมูลอื่นมา ทีนี้ก็ได้มาในส่วนของเขาเรียกว่าต้นจั๋งนะคะเพื่อนๆ แม่ต้นจั๋งเนี่ยเขาเป็นต้นไม้ตระกูลพวกปาล์มนะคะ สามารถปลูกทั้งในบ้านก็ได้ นอกบ้านก็ได้ แถมยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ ก็คุณสมบัติก็จะคล้ายๆกับมอนสเตอร์เลยเออมอนสเตอร่าเลยนะคะ ก็คือสามารถช่วยฟอกอากาศได้ ทีนี้ค่ะวันนี้แม่แอมก็เลยจะลองขับรถนะคะ ไปดูต้นเออจั๋งนะคะ แถวร้านต้นไม้แถวถนนกาญจนาแถวใกล้บ้านแม่แอมนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าต้นจั๋งเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ฝั่งขาเข้าตรงนี้นะคะ ร้านก็จะอยู่แถวๆกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ กรุงเทพนะคะ พื้นที่เขตเจ็ดเลยนะ ด้านซ้ายมือข้างหน้านู่นนะคะ พอเราลงจากสะพานมาแล้วนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นสำนักงานประกันสังคมพื้นที่เจ็ดอยู่ทางซ้ายมือนะคะ พอหลังจากนั้นก็คือจะเป็นร้านต้นไม้ยาวเป็นแถวไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ พอเราเลยสำนักงานประกันสังคมมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นร้านต้นไม้อยู่ตามเอ่อข้างทางแล้วนะคะ นี่ก็จะเริ่มเห็นตรงนี้เลยสำหรับการจอดรถนะคะเพื่อนๆเออเดี๋ยวแม่แอมนะคะ จะเข้าไปจอดในซอยที่เป็นร้านเป็นบ่อตกปลานะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเขาจะให้เราจอดเฉพาะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงแค่บ่ายสามนะคะ พอหลังจากบ่ายสามเนี่ยตำรวจก็จะเริ่มมาไล่ล็อกล้อแล้วนะคะ เราเพื่อความปลอดภัยนะคะ เรามาช่วงเวลาบ่ายแล้วเราจะเดินนานนะคะ แม่แอมก็แนะนำนะ ให้เข้าไปจอดในข้างในดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้ามันจะมีร้านเป็นบ่อตกปลาค่ะ เราสามารถเอารถเข้าไปจอดตรงนั้นได้นะคะ ตรงนี้มันตอนนี้เป็นเวลาบ่ายเกือบอีกสิบห้านาทีนะคะ จะบ่ายสามแล้วนะ เราเอาความชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปจอดข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ก็ทางนี้นะคะ จะเป็นครัวเถาวัลย์นะคะ ก็มาจอดรถในนี้ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ เราก็จอดเรียบประมาณนี้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลงไปเจอกันข้างล่างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอแม่แอมจอดรถก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะแม่แอมก็จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราลงไปเดินดูต้นจั๋งกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะดูนะคะว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านต้นไม้เหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปเลี้ยวไปทางขวาก่อนแล้วกันนะคะ ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ อันนั้นแม่แอมก็อยากได้ค่ะ เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องไปถามเขา จะว่าจะเอาไปปลูกข้างรั้วบ้าน ราคาต้นไม้ที่นี่นะคะ พอๆกับเอ่อ สนามหลวงสองเลยนะคะ ตอนนี้เรายังไม่เจอนะคะ นี่นะเป็นต้นสนนะคะ นี่ก็จะเป็นไม้ดอกนะคะ นี่เป็นพืชพืชผักสวนครัวนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นร้านพวกที่ขายอิฐนะคะ ขายหินนะคะ พวก ที่เอาไปปูพื้นตามทางเดินนะคะ มาวันธรรมดานะคะก็อาจจะมีบางร้านนะคะ ที่เขาปิดเนาะ แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นี่ ร้านก็จะเปิดทุกร้านนะคะ แล้วรถก็จะเยอะมากๆเลย เพื่อนๆคะ ตอนนี้แม่แอมเจอจั๋งแล้วนะคะ ก็จะอยู่ร้านนี้นะ แต่ว่าจั๋งที่เนี่ยเขาจะมีเป็นสองแบบนะคะ ก็คือมีจั๋งแคระนะคะ เดี๋ยวแม่แอมพาไปดูนะ นี่ค่ะ จั๋งแคระตัวนี้ ก็จะเป็นใบสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้คือจั๋งแคระ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นจั๋งด่างค่ะ เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามีด้วย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบของเขาก็จะเป็นใบแบบด่างๆนะคะ อันนี้ขายเป็นลำนะคะ ถ้าเป็นจั๋งด่างนะ ลำละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต้นหนึ่งก็จะมีประมาณ นี่ค่ะ ประมาณสาม สามลำ สี่ลำนะคะ ส่วนจั๋งแคระตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ อันเนี้ย ประมาณ สามร้อยบาท หนึ่งกองนะคะ แม่แอมคิดว่าแม่แอมจะลองซื้อจั๋งแคระไปปลูกดูนะคะ เพราะว่าความตั้งใจเนาะ จะเอาไปไว้ในบ้าน วางไว้ข้างตู้ทีวีนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นทรงสูงนะ เดี๋ยวแม่แอมจะลองคุยกับน้องดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปปลูกเนาะ ค่ะ ทีนี้หนูคุยกับน้องเขาแล้ว <laughs> อันนี้ขายยังไงคะป้าตกลง
อันนี้ก็ให้สองห้าจ้ะ
สองห้าใช่ไหมคะ
ใช่
หนูเอาไปแยกหน่อได้ไหมคะ ถ้าหนูจะปลูกสองกระถางอืม
ตัวนี้อ๋อตัวนี้เป็นคอสวยกว่า
อ๋อ เป็นกอใหญ่สวยกว่าใช่ไหมคะ
อ่าเป็นคอสวยกว่าตัวนี้มันเป็นตัวแคะมันจะไม่สูงมาก
มันสูงประมาณประมาณไหนอะคะ
ขึ้นไปหน่อย
อีกประมาณ
อ่าที่บ้านก็เลี้ยงอยู่
อ๋อ สวยไหมคะใบมันถ้าออก
ก็น่ารักอยู่นะ
นะหนูว่ามันน่ารักดีนะ
อ่ามันน่ารักมันไม่ใหญ่เท่าไอ้พวกนั้นมันจะใหญ่เกิน
เออ หนูก็ว่าถ้าเป็นใบอันนั้นน่ะมันจะ
อ่ามันจะใหญ่มากไปถ้าเราอยู่ในบ้านอ่ะเลี้ยงกันน่ารักกว่า
มันจะใหญ่ อ๋อ คือหนูตั้งใจว่าจะไปปลูกไว้ข้างบ้านในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ในบ้านมันคนไม่จะดีกว่า
อ๋อ
ที่บ้านจะวางเป็นรั้วข้างรั้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
รั้ว
อืม
ไว้ในบ้านนะ
หนูจะเอาวางไว้ตรงข้างข้างตู้ เอ่อ อะไรนะทีวี
อ๋อ
ประกบสองข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พื้นที่พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
แบบได้อยู่น่ารัก
อ๋อ ก็น่ารักดี
เรากระถางสวยตัวกระถาง
กระถางมันต้องทรงสูงหน่อยปะคะ
ใช่
อ๋อ อ่า โอเค ได้ก็เดี๋ยวหนูตัดสินใจแล้วแหละว่าหนูจะเอาเห็นไหมคะใบ หนูว่าใบมันน่ารักดี
ใบสวย อ่าใบสวยมันไม่ใหญ่เกินไปไง
สวยอืมอืม
คือมันจะเล็กหน่อยมันจะเหมาะกับที่แบบพื้นที่แบบไม่เยอะ
อืม คือถ้ามันเป็นทรงพวกตรงนู้นนะคะ
อ่าเพราะนั้นมันจะต้องมันรั้วเป็นอะไรจะดีกว่า
เป็นอาคารจะเหมาะกว่าใช่ไหมคะ
คือที่กว้างๆอ่ะที่กว้างมันจะดีกว่ามันจะดูไม่ไม่รกไง
อืม ได้
ต้องจอดรถไหนอ่ะ
โห หนูจอดไว้ไกลตรงนู้นเลยตรง
ไปใช่ไหม
ไปถนนเอง
จอดไป
บ่อตกปลา
อ๋อไม่เป็นไรตำรวจก็มาแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายสามเดี๋ยวรถตำรวจเขาจะมาแต่ว่ามันหนักหนูจะถือไปยังไง
อ่า แล้วเดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นไปส่งให้
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูลดให้หนูอีกไม่ได้เหรอสองกอสองหน่อเนี่ย
โอ้สองห้านี่ก็ถูกแล้วนะ
เหรอ
มันเหลือแค่นี้ครับ
มันมันเป็นไม้มงคลด้วยใช่ไหมคะป้า
ใช่แต่มันเป็นไม้ไม้ฟอกอากาศด้วย
อืม อืม
จากไม้ฟอกด้วยจากนี้อยู่
อืม
โอ้เก็บไปที่มันสวยหน่อย
อ่าได้ได้โอเคงั้นหนูรบกวนป้าด้วยนะคะอ่าโอเคได้เลยค่ะ โอเคมันเหลืออยู่กี่ต้นนะคะ
เหลือประมาณสามกอจ้ะ
อ๋อกอเอาเลือกกอสวยๆให้หนูหน่อยนะ
เอากี่กอ
<laughs> เอาสอง
นั่นนี้แหละสวยสุดแล้ว
อ่า ข้างในน่าจะสวยกว่า โอเคได้ค่ะเอาสองกอนี้ค่ะ เก็บเก็บให้หนูหน่อยนะคะ ได้ค่ะ
ใส่ให้แม่
มันต้องคอยตัดใบแห้งๆออกใช่ไหมคะป้า
ตอนนี้แบบ อันไหน
แล้วแต่ป้าป้าว่าไหนสวยอ่ะ
หรือตัดอันนี้สั้นหน่อยมันจะได้ดูเสมอกัน
อ่าได้ได้เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่
ได้ค่ะ
เสมอ
โอเคตอนนี้แม่แอมได้แล้วนะคะ จั๋งนะคะสองต้นห้าร้อยบาทค่ะเอาดอกไม้ไปปลูกประดับบ้าน เอาต้นไม้ไปปลูกประดับบ้านนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่แม่แอมปลูกอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆแม่แอมก็ได้ต้นจั๋งกลับมาแล้วนะคะ นี่ค่ะพร้อมแบบกระถางพลาสติกอีกสองใบนะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวแม่แอมจะไปลงมือปลูกกันเลยนะคะดูสิพอเขามาอยู่กันสอง ต้นคู่กันนะคะแม่แอมรู้สึกว่าเขาจะสวยมากเลยนะคะเนี่ย งามเลยนะคะดูใบสิคะสีเขียว แบบนี้เลยอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลงมือปลูกเดี๋ยวเราไปลงมือปลูกกันเลยนะคะ แม่แอมก็จะเอา เนี่ยค่ะกาบมะพร้าวนะคะใส่รองลงก้นกระถางก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่แอมขอ เอากระถางเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แอมขอเอากาบมะพร้าวลงก่อนนะคะ หลังจากที่เราใส่กาบมะพร้าวลงไปแล้วนะคะแม่แอมก็จะนำดินนะคะนี่ค่ะใส่ลงไปด้านบนอีกทีนึงเนาะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำในส่วนของต้นจั๋งนะคะแกะถุงนะแล้วก็เอามาใส่ในกระถางนี้กันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจั๋งไม้มงคลของบ้านแม่แอมนะคะตอนนี้เราก็ปลูกลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหใบเขียวสวยมากเลยนะคะนี่ งามมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะยกเข้าบ้านกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแม่แอมก็ยกต้นจั๋งของเราเข้ามาไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยนะคะแม่แอมก็จะเอาวางไว้ข้างทีวีตรงนี้เลยนะโอ้โห ดูดีมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าแม่แอมจะชอบมากเลยนะคะเนี่ย มันรู้สึกว่ามีความเขียวๆอยู่ในบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะนี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ โอ้โห ได้นำสีเขียวๆต้นไม้เขียวๆมาวางไว้ในบ้านนี้รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะต้นจั๋งนะคะ เพื่อนๆก็เขาก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ และเขาก็มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยฟอก ฟอกอากาศด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากลองซื้อมาปลูกก็ลองดูนะคะ เอามาไว้ในบ้านดูแลไม่ง่ายไม่ยากด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ